ทำไงดีอะติดต่อบีไม่ได้เลยนี่
ใช่เลย
ว้าย
ทำไมเอาไปทำบ้านเธอจังใช่ไหมมี
นี่บ้านกาละ
นะ
นี่บ้านกาละนี่ กาละทำอะไรอ่ะ
ใช่แต่เราทำงานอยู่ แต่เราทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่
แต่เราทำงานอยู่ใช่ แต่ว่าแต่เราไม่อยู่แต่เราทำงานอยู่
โหได้ได้ดาวเยอะ
แต่ละก็คือกะมะ
อะไรนะกาละคือกะมายังไง
มะก็คือกะยะ กะยะคือ
รอมฎอนตีบารอมฎอนตีบามาร์ฮาบันยา
อืม ยะ
รอมฎอนมาร์ฮาบันยารอมา เฮ้ย
เลย
รถรถนี่เร็วมากเลยอ่ะ
ใช่
โอ้มีแบบว่า
รถไหน รถไหน
นี่ไง
เมื่อกี้ไปสอนนี่
รอมฎอนตีบา
รถไหนมี
ฮะ
รถไหน
เมื่อกี้ยอไอ้นั่นยอมาแล้ว
รถไหนมันไม่เห็นเลย
รอมฎอนตีบารอมฎอนตีบา
เมื่อกี้เราก็ไม่เห็น โดน มัน
รอมฎอนตีบา
มัน บ้า
مرحبا يا
ยาเบอร์
رمضان مرحبا يا رمضان มีซื้อไก่ให้หม้ออันดีกว่าหม้อชอบนะไก่กับกิ๊กนี่
ผมไม่ชอบไก่กากิ ไม่ชอบมไม่มไม่นี่กับกากิ
จะลงไปดูกับกิ๊กไหม
ไม่ดูไม่ดู
จริงเหรอ
ดูดู
ไม่ลงนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวอยู่บนรถนะมีมีนั่น
ดาลงคือ
ไม่ได้จะไปด้วย
ไป
อ๋อเด็กลงทางนู้นนะ
อืม อืมอืม
เป็นเรื่องโหไม่ จะมีจะเอง
ทำไมอะไร ทำไมอะไรล่ะ
ร้อนเดือด
มานี่มานี่ตัดตัดเด็
มา
ดูเลย
ดูทำไมอ่ะ
ดูเลยเกม
คิดถึงคิดถึงการเด็กจังได้ไม่ชอบหรอกไม่ชอบการเด็กนะไม่ไม่ชอบด้วย <coughs> แล้วก็เรามี หนึ่ง สอง สาม
ทำไมอะไรล่ะ
ฮะ
ทำไม
เพราะว่าร้อนเดือดมีดวงอาทิตย์ จะร้อน
ดวงอาทิตย์เรา เราดูดวงอาทิตย์ชนชนโลกล่ะร้อนไหม
ร้อน
ร้อนกว่าอีกไหม
ร้อนกว่า
อุ้ย เกือบแล้ว
มาแล้วอ่ะ
อะไรไหน นี่
อืมอืม
กระโปรง
อืมวิ่งตายอยู่ตรงนี้ทำไม อืม Oh my god
โทษ ว้าตรงหน้าโม จะได้อันไหนดีนะ อย่าได้โฆษณา
โฆษณาทำไมอ่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่มีไม่กินหอม เราจะไปเราจะไปกันคนเดียวตรงนี้ไหมเราเราจะไปลงคนดินเราจะไปลงคนเดียวเอง
ไม่ได้เดี๋ยวคนร้ายไปจับดาราไม่ดูด้วย
คนเราไม่จับหรอก คนละเกะคนละเกะคนละเกะโซดาลา
อะไรนะ
คนละ คนได้ดอก
วิคนดูสามคน
ไหน
นี่ไง เราได้นี่ อะไรนะ
ไหน
เราได้ซูชิ
อื
ไว้กินเปิดปอซอ
ม
แล้วมาซื้อไก่ให้ยายค่ะ
ไม่อ่ะยายอยู่เหรอ
ยาย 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 นี่ซูชิน่ากินมาก
มีแม่กับคุณยายอ่ะ
อะไรนะ
คุณปู่
คุณปู่กับคุณยาย คุณทวด
โอ้มีมีมีนี่เป็นโอมีชื่อว่า
อูมีชื่อว่าอูมี
มีชื่อว่าแม่ตาที่ชื่อว่าพี่
ไม่ชื่อว่าแม่ อ๋อจริงเหรอดีมากเลยอ่ะ
เดินพี่กลางตาก็ชื่อว่าพี่
ตัง
พูดคุยกันได้นะคะ
นั้นเราบอกว่าจะชื่อว่า
ว่า
จะชื่อว่าน้อง
อ่าน้อง
แม่ชื่อว่า
โอ้โหเพลงอย่างได้
แม่ชื่อว่า
แม่ชื่อว่า
แม่ชื่อว่าอะไรลูก
คุณคุณยาย
เออ
แม่อบีชื่อว่าพ่อ
อาบีชื่อว่าพ่อ เออ ลูกเก่งไง
หมอชื่อว่าคุณลุง
<laughs> เมาะทวดค่ะ
คุณยาย
หมอชื่อว่าคุณลุง
ทวดเมาะชื่อว่าทวด
ยายทวด
หมอชื่อว่าคุณลุง
ทวดค่ะ
หมอชื่อว่าคุณลุง
ทวดคืออะไร
ฮะ
ทวดคืออะไร
บาเลกามามาเลกามา
ทวดก็คือ
ไป
เลกามาดูตามา
อะไรทวดก็คืออะไร
ทวดคือคุณยายไง
บุลซาดีตาอากันสยิโนปาดิกามาจิกามา
เอาเราจะไปทางไหนดีนี่
ดิ มามาชูตานานา
เข้าขูดงี้
ดีอุ่นคือตา
เรามาทางนี้ทำไมอ่ะ
ไม่มีก็คือ
อากา
เรามาไม่ได้แล้วอ่ะทางนี้อ่ะ
ซีโร่ ปาดิกามามาจิ
เราไม่น่ามาทางนี้เลยทุกคน
ทุกคนเรามาตรงนั้นก็ได้นะ
แล้วผม เราไม่เคยมาแล้ว
ไม่ใช่จะไม่มีใครมาน่ะ
โอ้เราเร็วจัง
เราจัง
มันคือทำทางอยู่อ่ะ
ใช่เลยป้าจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
หืม
ป้าจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา
กลัวทำไมอ่ะ
<laughs> เราก็เลี้ยวขวากลับบ้านสิคะ
ดูซ้าย เดี๋ยวซ้ายก็ได้นะ
เลี้ยวซ้ายไปไหนอะลูก ขึ้นเขาและเลี้ยวซ้ายนั้น ได้จะไปไหนบนเขาเหรอ
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
มันก็มีแหละไป
โอ้ ลอยเป็นตัวเลย
อ๋อไปเลี้ยวเลี้ยวขวาดีกว่านะ
เราไม่เจอเลี้ยว
มี มีเลี้ยวขวาดีกว่านะ
เราไม่จะเลี้ยวตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ
ตรงนี้ ได้เลยวิ
สบายรถ
ใช่สบายนั่งรถเลย
เออ สบายเลยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยนะวันนี้นะ
ใช่แต่ร้อนแหละ
ใช่
รอมฎอนตีบะ รอมฎอนตีบะ marhaban ya Ramadan marhaban ya
โอ้โหไปทุกอย่างเลย
Ram Ada anak shin หน่อยแล้ว
อย่างที่นี้ล่ะ
อาชินหน่อยแล้ว
โรบาดอนดีโรบาดอนดีบาหันบายาบาหันบันดอน
<laughs> มาร์ฮาบันยารอม
สนุกจัง อุ้ยสบายเลยนั่งที่บนรถ
ฎอน จริงเหรอ
ใช่สบายนั่ง
สบายยังไงอะคะ
สบายแบบนี้ที่ได้นอน
มาร์ฮาบันยารอมฎอน
เยอะละ
รอม ฎอนตีบะรอมฎอนตีบะ
โรมาดัน บาหันบัญญา
ว้ายคนดูแปดคน อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ทำคอนเทนต์อยู่
ดูจากไหนบ้างคะอุมีไลฟ์สดอยู่ลูก
อ๋อล่าสุดอยู่
ใช่ ทุกคน
ทุกคนไม่มีดิม
อยู่ไหนบ้างเอ่ยคอมเมนต์มาได้นะคะ
อ้าวทุกคนดูเยอะเลย ทุกคนดูเยอะเลย
เราอยู่ปัตตานีค่ะปัตตานีวันนี้อากาศดีมาก
มัน ร้อน อากาศดีมากแต่
เป็นช่วงเดือนรอมฎอนพวก
ใช่เลย
พวกเราถือศีลอด
ใช่เลย
ใช่ไหม
มันตรงไปขนาดนี้
ใช่
รอมฎอนตีบาเป็นเดือนรอมฎอน
ไป รอ รอมด
ของมุสลิม
ไป รอมดไป
ใครอยู่ไหนบ้างทักทายได้นะคะ
ไป บา รอม
ไป
ทัก
ด
เลย
ไป
ทักทายได้นะคะ
รอมดไป หันบัญญาบาหัน
ไม่มีใครจะคุยกับเราเลยอ่ะ
ใคร
<laughs>
บดไป
ใคร
รอมดไป
รอมฎอนตีบา มาร์ฮาบันยา
บัญญาบา
รอมฎอน มาร์ฮาบันยารอม
โรบตันไปโรบตันเตโร
ฎอน
เออมาดอนตี
ตอนนี้เราขับรถ อ่า <coughs> ชมวิวก่อนแล้วกัน
เออ
จะไม่ดิว
ชมวิว
ดีเวลดีเวลขึ้นรถ
<laughs> รีวิวขึ้นรถเหรอ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮ
ฮานิรอฮี
มี
ม อ่าสุเราะห์อะไรคะ
ทางเดิน
ฮะ
ทางเดินรถ
โอ้โหรถ
ฮะ
รถอะ
โอ้ย
อ่ารถยังไงลูก
เราต้องเอาดูอาด้วย
อ่าอ่าดูอ่าไงลูก
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อืม
ต่อรถทางเดิน
รถไปเลยอุ้ย
ไปเลย
อืม
โอ้ เออเออ
ดูรีไปทางนี้ไปทางนี้ก็ได้
<laughs> มีต้องไปตัวให้เดดารากินในนั้นอ่ะ
ให้เรากินยา
กินยาใช่
ไม่ต้องห่วงด้วยอ่ะ
ต้องกินยานั่นหน่อย มีดูเดดาราเหมือนซีดเลยอ่ะ
ใช่เลย
Kalau mana Messi lah, dalam Messi lah.
อะไรนะลูก
ฮะ
เอาอะไรนะคะ
Kalau dalam mesti lah di mana?
จริงเหรอ ดาราไม่ซีด โอ้ ร้อยสองร้อยเหรอ
Mimi, kalau dalam mesti เป็นแบบไหนอ่ะ
ดาราไม่ซีดเหรอ ดาราไม่ซีดก็ ก็สดชื่นละสิ คนไม่ซีดอ่ะ เลือดปกติก็
ไม่
ก็
ชื่อจัง
ก็ปกติไง ถ้าไม่ซีดก็สดชื่นไง แต่ถ้าซีดก็รู้สึกว่าเพลียเพล
ไม่จักซี่
โอ้โห
ีย รู้สึกเหนื่อยง่าย
แต่ว่า
เพราะรู้ไหมเพราะอะไร
จะซี แต่ว่าจะซี
เพราะออกซิเจนไปเลี้ยง
อะไรเยอะ
แต่ว่า
สมอง
ซีแต่ว่าซีซี
แล้วโปเมมีอะไร
เพราะออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ไม่ดีพอไง
โอ้ออกซิเจนเหรอ
เลือดน่ะเลือดอะตัวเกล็ดเลือดอะ ไปเหมือนแบบมีน้อยไง เพราะยศ เพราะเราซีดไง เกล็ดเลือดมีน้อย ก็ทำให้ตัวนำออกซิเจนไปเลี้ยงสมองก็น้อย ก็เราก็รู้สึกว่าเราไม่สดชื่น
น้อยเหรอ
โอเคไหม
โอเค
เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไง
เราต้องทำฉีดยา
เราต้องกินยา เราต้องกินยาให้เพิ
ยา แข็งแร่
ม
งให้แข็งแรงกินยาให้แข็งแรง
เม็ดเลือด ใช่ เราต้องกินยานะคะ แล้วก็เราต้องทำไงต่อไป เราต้อง
กินยาเสร็จก็
เราต้องกินข้าว
กินข้าวเสร็จ
กินข้าวแล้วก็กินกับข้าวที่มี
ก็
กินกับข้าวที่มีอะไร
มีไข่เจียว
กินกับข้าวที่มีธาตุ
เอ้ย
ธาตุอะไร
ค่ะ
ธาตุเหล็ก
ใช่ไม่ใช่แต่เธอกินเจียว
เหล็ก อ่า กินไข่ก็ได้ กินไข่ก็มี
อื
กินอะไรอีก
ม อืมกินมีไข่เจียวก็ม
กินผักผักสีเขียว
ี ใช่เออ
กินผัก ผักสีเขียวด้วยนะ เด็ก
ได้เลย
ๆ กินผัก ผักสีเขียวจะทำให้
มันกินผัก
เพิ่มธาตุเหล็ก
เพิ่มพูดดี
ใน ร่างกายเราได้ เพิ่มจำนวนของ
เธอ
ของอะไร ของเกล็ดเลือด
เกล็ดเลือดเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อื
ดารายังไม่กินยา
ม
ตรงเลยนี่
เลย
เราต้องกินยานะคะ กินข้าวที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่กินเฉพาะอะไรนะ
กินไม่มีประโยชน์
ขนมแบบ ใช่ ไม่มีประโยชน์ไม่ได้นะคะ
Saya
กินแบบโซเดียมอะไรนี่ไม่มีประโยชน์เลย แล้วจะทำให้เป็น
ป้าเรากินในนั้น
เป็นอะไร
แอปเปิ้ลล่ะ
เป็นโรค
ไม่มีแอปเปิ้ลล่ะ
แอปเปิลก็มีประโยชน์ค่ะ
ทำไม
อืม
ก็มีประโยชน์ไงคะเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นั่นก่อน
ก็เดี๋ยวฟาร์มคู่
เราไปซื้อ เราไปซื้อนี่ก่อน
โอ้ บ้าด
ไปอ่ะ
ี
ไปแวะมอมัมไปเลย ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ตลกแล้ว
ตลกแล้วใครเนี่ย
ตลกดารา
เราไปซื้อกับข้าวก่อน
โอ้โห
ไม่อ่ะโอ้โห
กับข้าวที่เราไปซื้อเมื่อกี้อ่ะเราเราไปจองแล้วแต่เรายังไม่ไปเอาเลย
ทำไม มีเอาข้าวไหนดีนะ
รอมฎอนตี
รอบดอน
ตีรอมฎอนตีบะมาร์ฮาบันยารอมฎอนมาร์ฮาบัน
โดน
ยารอมฎอน ขอบคุณห้าคนดูของเราด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณโหคนเยอะแล้วนี่คนเยอะแล้วโอ้โหดูเต็มเลยรถเต็มเลยเราจะไปยังไงเนี่ยดูสิแต่ละคนน่ะจะออกมาจาก
แต่ละเด
โน่นนี่นั่นโอ้โห เดี๋ยวเราก็ไปฝั่งเขาแล้วนะ
แต่ละเดแต่ละคน
ยังไงคะเนี่ย
แต่ละเดแต่ละคนเลย
ตะละวันตะละมือตะละเด
อืม
ให้เหมาะกินไก่แล้วเหมาะจะไอ้นั่นไหมอ่ะนี่
ขี้โกง
อะไรขี้ใครขี้โกง
เนี่ยแต่ละตู
ตะละมือตะละเด
บาปขี้โกง
อ๋อทำไมอ่ะบาปขี้โกงมีก็งงมากเลยอ่ะ
เห็น
มาฮาบัญญัติกาลิเดซูเราะห์ซูเราะห์อะไรอ่านอ่านอ่านซูเราะห์หน่อย
อันฟาติฮะ
อ่าอ่านเลยฟาติฮะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อ่า
กุลยา
ไม่ฟาติฮะก็คืออัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาฮิ
ร็อบบิลอาลามีน
รอห์มานิร
อิรเราะฮี
มาลิกยามิดดีน
อ่า
อียากะนะบุดู
เออ
วะอียากะนัสตะอีน
อ่า สวัสดีค่ะอ๋อมีคน อ่ามี
ลาดิอัมตัมตะลัยมลัยมักดูบิอะลัยมวะลัดดอล
อามี
อามีนบิสมิลลาห์
มีคนทักทายแล้วมาจากไหนคะเฮียอะไรนะ นี่ เพื่อน มี มีคนทักเราแล้ว อยู่จังหวัดไหนเอ่ยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อืม
วะลาอานะอามินุมะอะบัตตัม
อืม
วะลาอันตัมอาบิดุมอามาอะบุด
อืม
วะลาอานะอาบิดุม
เดี๋ยวมีไปเอาไอ้นั่น
อะบัตตัม
ผมมีไปเอา
วะลาอันตัมอาบิดุมมาอะบัด อะกอเมมุกวายาเด
อ๋ออัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละ
น อัลฮัมดุลิลละ
เดี๋ยวแวะก่อนนะเดี๋ยวมีจะเอากับข้าวก่อน
อันนี้จะไปเอาด้วย
จริงเหรอ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะเสียงอะไรนะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิร
เสียงวิหดเสียงวิหด
เราะฮีม
สวัสดีค่ะสวัสดีขอบคุณมากที่คอมเมนต์มาขอบคุณมากเออ
ดูนั่งเด็กนี่แต่ล่าง
อยากมีเพื่อน
เออทำไมต้องกด
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอันนี้จะลงไปด้วยเหรอคะ
ไม่มีใครรู้ได้ไหม ก็ ดูแล้วก็น่าน่า
ใช่
อยู่จังหวัดไหนคะ
น่าน่าน่า
ทางนี้อยู่ปัตตานีค่ะอยู่สามจังหวัดชายแดนภาค่ใต้
นี เอาไม่ใช่เดียวเองนี้
ก็ได้อยู่อยู่ในรถนะห้ามลงนะ
ทำไม
ไม่มีไม่ไอ้นั่นรถทิ้งไงมีไม่ดับรถทิ้งไง
กลัวอะไร กลัว กลัวหลามี
ไม่ได้กลัวอะไรก็มีไม่ดับรถทีไง
ไม่ได้จะไปด้วย
อืม
แล้วก็ไม่กลัวเลยที่
อ่าไปค่ะ
เร็วดิ หนีเลย ช้าจัง
แต่ได้ลงอ่าได้ลงทางนู้นนะคะ
แหม จะพูดอะไรอย่างนี้
อุ้ยขอบคุณมาก รอมฎอนตีบารอมฎอน อ๋อยังไม่ได้ทำ
Apa kau yang bayar duit selalu?
ไปแล้ว
Bayar selalu anak apa kok? Lagi.
คิวที่ยี่สิบหก Adik-adik นั่งก่อนลูกเดี๋ยวมีนัน bayar duit. Buka lagi. Ya. Baik dinosaur. Tambah lagi mek itu pucuk. Ah, pucuk itu pucuk has lagi. Ya.
โอ้โฮ <chuckles>
Kami sebelah dua belas. Sebelah lapan dah. Apa? Besar sikit. Eh, apa? Lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Semua. Barang? Tiga. Berapa? Eh?
แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวnyata dulu.
Tapi kaki tak ada. Kaki tak ada apa-apa. Tapi ni je lah.
อ่า
Apa ni? Berapa? Di C A cak ni.
เขาเขายี่สิบหกแล้วนี่
Oh, jipuk lah ni.
Wih, kalau hmm kalau habis bukan bukan. น่าจะน่ายี่สิบเก้าอะซอยี่สิบเก้าดาวกี่ได้
Kak ยี่สิบเก้า
โยจำไม่ได้แล้วอ๋อ
ยังยัง
Tak apa, เดี๋ยวเดี๋ยวรอก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยจำไม่ได้พอเต็งก็เออไม่
Sudah
อ๋อฮอฮอไว้ยี่สิบหกสุดอ่ะ <laughs> กินกับข้าวแล้วก็ไอ้นั่นอาเบทักนั้น
นั่น